สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ที่ อำเภอสุวรรณคูหานะคะ พาเด็กมาทำหลังคานะคะ นี่ค่ะเราไปเอา หญ้ามานะคะ เรา จะไป ทำหลังคาด้วยหญ้ากันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ครูกายสายเลาะนะคะกำลังซื้อ หมากอะไรก็ไม่รู้นะคะ
โฆษณาซอยเด้เพิ่น
นี่ค่ะ
ใช้บอกว่าค่ะ
นี่ค่ะเราซื้อเสร็จแล้วก็จะ นั่งน้องเชอรี่นะคะ <laughs> เราซื้อเสร็จแล้วก็จะนั่งน้องเชอรี่ไปไหนคะ ไปนา ไปสวนนะคะ แล้วก็ไปทำ หลังคากันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หรือว่าการ ทำอย่างอื่นนะคะสำหรับคลิปการทำเถียงนาของเราก็จบลงเท่านี้แล้วนะคะ เจอกันใหม่กับครูกายสายเลาะนะคะ สวัสดีค่ะ